ในวันที่คุณทักษิณตกต่ำหรือสูญเสียอำนาจ มิตรเดียวที่เขามีอยู่ในภูมิภาคนี้ นะครับที่ชายแดนติดกับประเทศไทย ก็คือสมเด็จฮุนเซน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ว่าคุณทักษิณต้องการอะไร ในฝั่งกัมพูชาเนี่ยสมเด็จฮุนเซนก็จัดให้ และมีหนำซ้ำเนี่ยหลังจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ย นะครับคนที่ไปสู้กับคุณทักษิณเนี่ย หลบหนีคดีไปที่กัมพูชา สมเด็จฮุนเซนเนี่ยนะครับก็จัดรับเต็มให้ดูแลกันเป็นอย่างดี นะครับตอนคุณยิ่งลักษณ์หนีคดีเนี่ยนะครับก็ใช้ช่องทางกัมพูชา หลายคนเวลาเดินทางเนี่ยนะครับ ไปประเทศที่สาม ก็ใช้พาสปอร์ตของกัมพูชา คือผมเนี่ยนะครับก็มองปรากฏการณ์กันว่า นะครับประวัติศาสตร์ก่อนหน้านี้จะเป็นอย่างไรคนละเรื่องแต่ว่าช่วงที่มีอำนาจ ของสมเด็จฮุนเซนนั้น ผมเชื่อว่านี่นะครับ เขาให้มากกว่าที่ ให้ให้เป็นเป็นหลักมากกว่าที่จะที่จะได้มา ผมเองก็สันนิษฐานกันว่านี่นะครับแต่ความจริงก็ วันนี้ก็ประจักษ์ชัด ว่านี่นะครับการไม่ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาเนี่ย ในเรื่องอื่นใด ก่อนที่จะนำไปสู่การพิพาทเรื่องดินแดน นั่นก็คือข้อเท็จจริง ที่มันดำรงอยู่
เอ่อคิดว่าการที่เขาเหมือนกับว่าขัดผลประโยชน์กันมันเกี่ยวข้องกับเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่าเรื่องคาสิโนไหมที่มันเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายทำให้
คือ คือความเป็นจริงเนี่ยนะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย คือถ้ารัฐบาลต้องการจะปราบปรามกันในช่วงสองปีนี้เนี่ย เราไม่ได้เห็นซึ่งความพยายาม กรณีฝั่งเมียนมาเนี่ยนะครับที่เมียวดีชเวกบโกเนี่ย เป็นผลจากหลิวจงอี้ผู้ช่วยรัฐมนตรีของจีนเนี่ย ที่เขามาออกแรง ก่อนหน้าที่คลิปหลุด เรื่องนี้นะครับเรื่องคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์แม้กระทั่งการพนันออนไลน์ วันนี้ก็ยังยังมีอยู่เหมือนเดิมเนี่ย โดยที่ทางการไทยหน่วยงานที่มีหน้าที่ ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนั่นเนี่ย คือถ้าเขาปราบปรามกันมาตั้งแต่ต้น และก็เห็นว่านี่นะครับไปขัดใจกันไอ้นี่ก็ว่ามาว่ากันได้ ส่วนเรื่องบ่อนคาสิโนเนี่ยถ้าเอาตามที่ร่างของกฤษฎีกา ว่าคนที่จะเข้าเล่นได้ต้องมีเงินในบัญชีห้าสิบล้านตลอดหกเดือนเนี่ย นะครับก็เป็นคนละตลาด แต่หลักใหญ่ก็คือเรื่องเรื่องการพนันออนไลน์ อันเป็นเหตุหนึ่งของการนะครับยึดกระทรวงมหาดไทยคืนจากภูมิใจไทย นะครับที่สมเด็จฮุนเซนเขาก็พูดชัดเจน ว่าคุณทักษิณแจ้งว่าเนี่ยนะครับไปยึดกระทรวงไปปลดเนี่ยนะครับไปยึดเขามาเนี่ยที่เขาเตือนว่านะครับคุณไปปลดเขาเดี๋ยวเขาก็จะปลดคุณนะ นะครับเพราะว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องเรื่องบ่อนคาสิโนและการพนันออนไลน์รวมกับที่ดินเรื่องเก้าสิบเก้าปี ทีนี้เนี่ยนะครับ โดยสภาพณปัจจุบันที่ผ่านมาเนี่ย เจ้าของบ่อนฝั่งซีกัมพูชาคนไทยก็เป็นเจ้าของเป็นส่วนใหญ่เหมือนกันนะ นะครับแต่ว่ามันเป็นคนละตลาดกัน นะครับตลาดฝั่งกัมพูชาก็เหมือนสภาพบ่อนเถื่อนในประเทศไทย ที่นายกรัฐมนตรีกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ไม่ได้สั่งในการปราบปราม เพียงแต่ว่าไอ้สิ่งที่ที่ที่จะสร้าง Entertainment Complex และมีบ่อน คาสิโนอยู่ในนั้นนะ นะครับมีใครไปตกลงเรื่องการแบ่งผลประโยชน์ของสองชาตินี้ด้วยหรือเปล่า และจะมีการเบี้ยวกันหรือเปล่า นี่ก็เป็นข่าวที่ต้องติดตามกันต่อไป เพียงแต่ว่านี่นะครับเราเองก็มองเห็นว่า ถ้ายึดประเทศชาติเป็นหลัก ปัญหานี้ก็ไม่เกิด นะครับเพราะว่า สิ่งที่สมเด็จฮุนเซนพูดเนี่ยนะครับเรื่องการป่วยปลอม เพราะว่าเหมือนกับมาถ่าย acting เนี่ยมันก็ตรงกับที่คนไทยก็สงสัยอยู่แล้ว เรื่องนี้นะครับดูหมิ่น แม่ทัพภาคที่สอง นะครับ ให้กับประเทศอื่นที่เป็นคู่พิพาทเนี่ย ซึ่งทางการกัมพูชาถือว่าเป็นคนทรยศชาติเป็นกบฏไทยก็ถือว่าเป็นการทรยศชาติเหมือนกัน แต่ว่าส่วนส่วนอื่นๆที่พาดหัวข่าวแต่ไม่ยอมเปิดนั้น ผมเชื่อว่าเขาก็คงจะกักข้อมูลรอถ้าใช้ในเวลาที่จำเป็น ผมเข้าใจว่าเนี่ยนะครับ ว่าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์คลิปหลุดเนี่ย น่าจะนี่นะครับน่าจะเป็นการเนี่ยนะครับหักหลังกันมาก่อน แล้วเขาก็ต้องผูกใจเจ็บเพราะเขานักเลงเนี่ย นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับตลอดเวลาคุณทักษิณไม่เคยออกมาตอบโต้ ไม่เคยออกมาทายท้า ว่ามีจริงก็ให้พูดมานะครับเช่นข่าวหลุดมาลอยๆ ทอง สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านเงินนักการเมืองไปฝากไปฟอกเงิน ความจริงต้องถ่ายท้าว่าถ้ามีอยู่จริงเปิดมานะครับไอ้อันนี้คนก็ไทยก็จะเห็นว่ามันเอาถ้าเขามีจริงเขาจะท้า ไอ้นี่ใช้วิธีการการเงียบเก็บจนกระทั่งว่าเรื่องราวมันก็เลยเถิด มาถึงวันนี้ ทีนี้เนี่ยนะครับการออกมาของพี่น้องประชาชนในวันที่ยี่สิบแปดเนี่ย มันเหลือเรื่องวาระเรื่องบ้านเมืองเรื่องเดียวแล้ว เพราะข้อเรียกร้องว่านายกรัฐมนตรี ต้องลาออก นะครับหรือแม้แต่กระทั่งว่าจะเลือกหนทางยุบสภาก็ได้เนี่ย หรือแม้แต่กระทั่งว่าให้พรรคร่วมถอนตัวก็ได้รับการปฏิเสธแล้ว มันจึงเหลือข้อเดียว ก็คือเรื่องการสำแดงพลังในการปกป้องอธิปไตยของชาติซึ่งเป็นวาระของบ้านเมือง นะครับถ้ารัฐบาลเนี่ย ไม่โง่กันเจนจนเกินขนาดต้องไม่สกัดประชาชน ในการจะมาแสดงออกเนี่ยนะครับเรื่องการปกป้องอธิปไตยของชาติความรักชาติของบ้านเมือง ยกเว้นว่าเนี่ยนะครับวินาศกาเลวิปริตพุทธิเมื่อถึงคราววินาศปัญญาก็วิปริตขึ้นมาดังที่เช่นมีการสั่งการผู้ว่าให้สกัดคนใครสกัดไม่ได้ก็จะคาดโทษเอาไว้ ไอ้อันนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นคนที่ใช้ไม่ได้ และถ้าใครไปยอมทำตามนั้นและจังหวัดใดมีการขัดขวางนั้นก็จะขึ้นบัญชีไว้เหมือนกัน นะครับเพราะอำนาจของพวกนี้ก็อยู่ไม่กี่วันอยู่แล้ว ทางลงทางไปของรัฐบาลก็เห็นตั้งแต่วันที่หนึ่งไปอยู่แล้ว ที่ศาลรัฐธรรมนูญหลังจากนั้นหน่วยงานอื่นๆก็เต็มกันไปหมด ไอ้นั่นก็เป็นวาระการเมืองมันก็มีเวลาของมันไปอยู่แล้ว แต่เวลาของบ้านเมืองนั้นเนี่ยนะครับโดยเฉพาะการสำแดงพลัง ของแนวหลัง ส่งหัวใจไปแนวหน้า นะครับและก็เป็นการรักษาความเสมอภาคในเรื่องภาคประชาชนกับฝั่งกัมพูชา กัมพูชารัฐร่วมมือกับประชาชนได้มาแสนห้าหมื่นคนสำแดงพลัง ฝั่งไทยเนี่ยรัฐไม่ให้ความร่วมมือเป็นคนไม่น้อยอย่างแน่นอนนะครับถ้าดูปรากฏการณ์การรายงานณขณะนี้ ผมเชื่อว่าเต็มรอบวงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ส่วนจะทะลักไปถนน นะครับที่จริงมันมีสี่มีสี่เส้นทางแต่ขอสงวนเส้นทางราชวิถี เพื่อให้รถพยาบาลนะครับหรือเกี่ยวข้องการจุดไข้ได้ป่วยได้ใช้เส้นนั้น นะครับถ้าล้นก็จะล้นไปยังพหลโยธิน ไปยังดินแดงและพญาไท นะครับสามเส้นทางอยู่ตรงนั้น
ครับ ทีนี้ทางการข่าวมันมันจะเป็นไปได้ไหมครับที่ที่ฮุนเซนอาจจะมีเอ่อข้อมูลเรื่องการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองหรือว่าการอยู่สถาบันของฮุนเซน
ผมเชื่อว่าเขามีอยู่แล้วนะครับแต่เขาขยักที่จะปล่อย นะครับเพราะว่า ถ้าเขาได้สัญชาตญาณก่อนหน้านี้ ว่าเขาจะโดนหักเพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยนะครับก็มีปัญหากับคนที่ใกล้ชิดในประเทศไทยเนี่ยหลายคนนะครับเรียงกันมาเนี่ยจนกระทั่งถึงผมเนี่ย เขาก็รู้อยู่แล้วว่าขนาดคนไทยด้วยกันยังทรยศหักหลังกันได้ เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเตรียมการรับมือเหมือนกันว่าวันหนึ่งก็ถึงเขาอะ เขาเป็นคนต่างชาติ ก็นับภาษาอะไรกับคนไทยก็ยังมีปัญหาเลย นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าหลายๆเรื่องหลายคลิป คือเขาสนิทถึงขนาดนอนในบ้านกันได้เนี่ยย่อมที่จะคุยหลากหลายเรื่องราว ผมเชื่อว่านี่นะครับเรื่องนี้ไม่ควรจะเกิดแต่ว่าอย่างไรก็ตาม มันก็เป็นประโยชน์กับสิ่งที่ประชาชนพึงจะได้รับรู้กัน